สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ เข้าสู่วิชาภาษาไทยกับครูวีอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะเรียนกันเรื่องอะไรนั้นนะคะ มาติดตามกันเลยค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่เก้าแล้วนะคะ เรื่องคำที่ใช้บันและคำที่ใช้บันแบบรอหันนะคะ เราจะต้องมาแยกให้ได้ว่าคำต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันจะใช้บอะนอบันหรือว่าจะใช้บอรอหันนะคะ ดูนะคะแผนผังสาระการเรียนรู้นะคะในเรื่องของการอ่านและเขียนคำ นักเรียนดูคำที่ใช้บันคำที่ใช้บันแบบรอหันแล้วก็คำที่ใช้รอหัน เห็นไหมคะ มีบันแบบบอะนอบัน แล้วก็มีคำแบบบันแบบว่าบอใบไม้รอหันนะคะ แล้วก็มีคำที่ใช้รอหันด้วยนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะเราจะเรียนในเรื่องนี้นะคะ เราจะต้องแยกให้ได้ว่าคำเหล่านี้เนี่ยคำไหนเขียนบันแบบสีฟ้าคำไหนเขียนบันแบบสีเขียว และคำไหนเป็นคำที่มีรอหันแบบสีส้มนะคะ อ่า นักเรียนอ่านสะกดคำเหล่านี้นะคะ แล้วก็สังเกตคำเหล่านี้ค่ะ คำแรกบันได สะกดว่า บอะนอบัน ดอไอได อ่านว่าบันได ต่อไปค่ะ บันทึก สะกดว่า บอะนอบัน ทออึกอทึก บันทึก คำต่อไปนะคะ คำว่าบันเทิงค่ะ สะกดว่า บอะนอบัน ทอเอองอเทิง บันเทิง นักเรียนเห็นไหมว่าคำที่เป็นสีชมพูด้านหน้านะคะ ที่เป็นคำว่าบอะนอบันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบันได บันทึก บันเทิงนะคะ เป็นคำที่ใช้บันหมดเลย บันแบบบอะนอบันนะ นะคะ มาดูต่อไปค่ะ นักเรียนลองอ่านสะกดคำและสังเกตคำที่เขียนแล้วเหล่านี้นะคะ คำแรกคำว่าบรรจุค่ะ สะกดว่า บรหันบัน จออุจุ อ่านว่าบรรจุ คำต่อมานะคะ คำว่าบรรทัดค่ะ สะกดว่า บรหันบัน ทออะดอทัด บรรทัดค่ะ คำที่สามนะคะ คำว่าบรรพต อ่านสะกดว่า บรหันบัน พอโอตอพด อ่านว่าบรรพตที่แปลว่าภูเขานะคะ คำว่าบรรจุ บรรทัด บรรพตนะคะ เป็นคำที่ใช้บรหันทั้งหมดเลยนะคะ เห็นไหมว่าแบบแรกเป็นบอะนอบันนะคะ แบบที่สองเป็นบรหัน มาดูค่ะ ต่อไป นักเรียนอ่านสะกดคำและสังเกตการเขียนคำเหล่านี้นะคะ คำแรกคำว่ากันเชียง สะกดว่ากรหันกัน ชอเอียงอเชียง กันเชียง คำที่สองค่ะคำว่าพัญญา อ่านสะกดว่าพอรอหันพัน ยออายา พัญญา ต่อไปค่ะคำที่สามหมู่บ้านจัดสรร อ่านสะกดว่า จออะดอจัด สอรอหันสัน จัดสรร เห็นไหมคะคำที่เป็นตัวสีชมพูด้านหน้านะคะคำว่ากันเชียง พัญญา แล้วก็จัดสรร เป็นคำที่ใช้ตัวรอหันทั้งหมดเลย เห็นไหม พยัญชนะต้นเขาก็จะเปลี่ยนไปตามแต่คำนะคะ อย่างกันเชียงพยัญชนะต้นคือกอไก่ถูกไหม ตามด้วยรอหันก็อ่านว่ากันนะคะคำที่สองพัญญาพยัญชนะต้นคือพอสำเภาค่ะ อ่านว่าพันนะคะ พยัญชนะต้นคำที่สามคำว่าสันก็คือสอเสือ เห็นไหมว่าคำที่ใช้รอหันนะคะ ไม่มีตัวสะกดมันจะอ่านเป็น อ่าไม่หันอากาศนอหนูหมดเลย จะอ่านเป็นพันกันยันสันแบบนี้นะคะจำเอาไว้ว่าพยัญชนะต้นแล้วตามด้วยรอหันจะลงจะลงเสียงเป็นมาตราแม่กนมาตราแม่กนแบบสระอะ บวกกับนอหนูสะกดนะคะ อันนี้คือข้อสังเกตนะ นักเรียนลองอ่านสะกดคำและสังเกตคำเขียนเหล่านี้นะคะ อันนี้จะเป็นในลักษณะของ รอหันแบบมีตัวสะกดนะมาดูนะคะคำแรก คำว่ากันนะคะ อ่านสะกดว่ากรอหันนอกันค่ะ เห็นไหม สะกดด้วยกับนอเนนมันก็ลงอยู่ในมาตราแม่กนนะคะ รอหันจะเปลี่ยนเป็นรอหันเนี่ยมันจะมาแทนไม้หันอากาศหรือสระอะนั่นเองนะคะ มาดูค่ะคำที่สองคำว่าธรรมชาติ สะกดว่าทอรอหันมอธรรมชออาตออิชาติ ธรรมชาติ เห็นไหมคะ เห็นไหมว่าทอทหารเป็นพยัญชนะต้น รอหันแทนสระอะนะคะ แล้วมอม้าเป็นตัวสะกดมันจึงอ่านเหมือนทออำทำไงนะคะ อันนี้คือลักษณะของรอหันแบบมีตัวสะกด ต่อไปคำสุดท้ายคำที่สามค่ะ พักพวก สะกดว่าพอรอหันคออ่านว่าพักค่ะ พออัวกอพวก พักพวก เห็นไหมว่าพอเป็นพยัญชนะต้น รอหันแทนสระอะและคอควายเป็นตัวสะกด ซึ่งคอควายอยู่ในมาตราแม่กกนะคะ จึงอ่านว่าพักนั่นเอง เห็นไหมคำว่ากัน ทำ แล้วก็พักเป็นคำที่ใช้รอหันแบบมีตัวสะกดค่ะ เสียงมันจึงเปลี่ยนไปตามตัวสะกดของมันเนาะนะคะ เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าสังเกตหรือไม่ว่าคำที่ใช้รอหันเนี่ยถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะจะออกเสียงเป็นสระอะนะคะและอ่านออกเสียงตัวสะกดเป็นเสียงในมาตราแม่กนเห็นไหมเหมือนที่คุณครูบอกนักเรียนเมื่อกี้เลยนะคะแต่ถ้ามีตัวสะกดนะคะ จะอ่านออกเสียงสระเป็นเสียงอะค่ะส่วนเสียงตัวสะกดนั้นนะคะจะออกเสียงไปตามมาตรานั้นๆเลยอย่างเช่นมอม้าสะกดก็จะเป็นเสียงมอนะคะ ถ้าเป็นนอนเนนสะกดก็จะเป็นเสียงนอนะคะเห็นไหมถ้าเป็นกอไก่สะกดก็จะเป็นเสียงกอในเรื่องของตัวสะกดนะคะมันจะเปลี่ยนไปอันนี้คือข้อสังเกตนะคะ มารู้นะคะมาดูความรู้ที่เกี่ยวกับบันบันแล้วก็รอหันนะคะคำที่ใช้บออ่านอบันนะคะปัจจุบันคำที่ใช้บออ่านอบันหรือบันคำนี้นะคะใช้ในภาษาไทยจะมีอยู่ทั้งหมดห้าคำ คือบันดาลบันไดบันทึกบันเทิงแล้วก็บรรลือนะคะความหมายของมันบันดาลก็คือให้เกิดมีขึ้นนะคะเป็นขึ้นด้วยแรงอำนาจของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะบันไดก็คือสิ่งที่ทำเป็นขั้นๆที่เราเดินกันขึ้นไปนี่แหละบันทึกคือจดข้อความนะคะเพื่อช่วย ช่วยนะคะช่วยจดจำนะคะบันเทิงก็คือเบิกบานรื่นเริงบรรลือคือเปล่งเสียงดังก้องโด่งดังนะคะ คำที่ใช้บันค่ะบันแบบรอหันนะคะจะออกเสียงเหมือนผสมเสียงอะและมีตัวสะกดเป็นอยู่ในมาตราแม่กนดูนะคะบรรจงบรรดาบรรทุกบรรลัยแล้วก็บรรหารนักเรียนดูคำอ่านของมันเห็นไหมบันอ่านเหมือนบออ่านอบันเลยเพียงแต่บอใบไม้เป็นมาตอ่าเป็นพยัญชนะต้น รอเรือตัวแรกเป็น แทน สระอะและรอเรือตัวที่สองแทนนอหนูก็คือบันอ่านว่าบันเห็นไหมอันนี้คือให้นักเรียนทำความเข้าใจง่ายๆทีนี้ค่ะคำที่ใช้รอหันนะคะจะแบ่ง จะมีหลักการอ่านดังนี้นะคะคำที่ใช้รอหันแบบ มีตัวอ่าไม่มีตัวสะกดก่อนสีชมพูและแบบที่สองสีส้มคือมีตัวสะกดมาดูแบบแรกค่ะ แบบแรกคือรอหันแบบไม่มีตัวสะกดนะคะอ่านออกเสียงเหมือนผสมเสียงสระอะและมาตราตัวสะกดคือ แม่กนนะคะค่ะคำแรกคำว่ามันญาติอ่านว่ามันญาติจันยาอ่านว่าจันยา ขันอ่านว่าขันสวรรค์อ่านว่าสวรรค์สัมภาสัพพากรนะคะสัมภากรนะคะอ่านว่าสรรพากรเห็นไหมคะอันนี้คือไม่มีตัวสะกดจะอ่านรอเรือตัวแรกเป็นเสียงอะและรอเรือตัวที่สองเป็นนอนหนูสะกดนะคะ ต่อไปประเภทที่สองคือคำที่ใช้รอหันแบบมีตัวสะกดนะคะ จะออกเสียงเหมือนเป็นสระอะนะคะ แล้วก็มีเสียงตัวสะกดตามมาตราตัวสะกดของคำนั้นๆเลย เช่นคำว่ากรรมการ คำที่สองคือธรรมดา คำที่สามคือวรรณคดี และคำที่สี่อุปสรรค สุดท้ายค่ะ ผิวพรรณ นักเรียนดูคำแรกกรรมการอ่านว่ากรรมการ เห็นไหมคะ เขาไม่อ่านว่ากันมาการนะคะ เห็นไหมมันมีมอม้าสะกดจึงต้องอ่านเป็นแบบนั้นนะคะ รอเรือสองตัวทำหน้าที่เป็นสระอะนะคะ กรรมกอไก่เป็นพยัญชนะต้นนะคะ อ่านว่ากรรมการ ธรรมดาเหมือนกันค่ะ เห็นไหมมีมอม้าสะกด วรรณคดีวัน เห็นไหมคะ มีนอนเนนสะกดออกเสียงมาตราแม่กด อุปสรรคนะคะ คอควายอยู่ในมาตราแม่กก เห็นไหมผิวพรรณ เห็นไหมคะ ลักษณะนี้นะคะเป็นคำที่ใช้รอหันแบบมีตัวสะกด คำลักษณะเสียงของมันก็จะเปลี่ยนไปตามแต่ตัวสะกดนั้นๆนะคะคำศัพท์พื้นฐานที่นักเรียนจะต้องฝึกอ่านนะคะ จะมีคำว่าบันเทิง บรรเจิด พัน เอ่อ หันษา จันยา ดัชนี สรรพคุณ นักเรียนฝึกอ่านคำที่ใช้บันนะคะ บันดาลลงบันได บันทึกให้ดูจงดี รื่นเริงบันเทิงมีเสียงบรรลือสนั่นดัง นักเรียนฝึกอ่านคำที่ใช้บันแบบรอหันนะคะ บรรจบ บรรเจิด บรรณรักษ์ บรรเทา บรรจง บรรยาย บรรลุ บรรเลง บรรทุก บรรทม บรรลุ บรรจะถอน บรรณาการ บรรดาศักดิ์ บรรยากาศ แล้วก็บรรณรักษ์นะคะ นักเรียนฝึกอ่านคำที่ใช้รอหันแบบไม่มีตัวสะกดค่ะ กันโชค กันนิกา กันแสง ตั้งครรภ์ คันลอง จรรโลง ฉกรรจ์ พรรษา มันคา ยันยง สรรหา สรรสร้าง มหา มหัศจรรย์ อันนบ ดึกดำบรรพ์ สรรเสริญ นักเรียนฝึกอ่านคำที่ใช้รอหันแบบมีตัวสะกดนะคะ กรรมการ กรรมพันธุ์ กรรมวิธี กรรมสิทธิ์ จักรพรรดิ ทัศนะ พรรณนา บรรพกาล บรรพชน บรรพชา บรรพบุรุษ วัฒนธรรม มัคคนายก วรรค วรรคตอน วรรณกรรม วรรณคดี วรรณยุกต์ สรรพนาม สุพรรณบุรี นิทรรศการค่ะ นักเรียนอ่านความหมายต่างๆเหล่านี้นะคะ ที่นักเรียน เอ่อ ที่คุณครูอ่านให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะ อันนี้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของความหมาย ต่อไปนะต่อไปนะคะเป็นประโยคนะคะที่ใช้คำบออนอบันบอแบบรอหันแล้วก็รอหันนะคะ ประโยคแรก การไหว้เป็นวัฒนธรรมไทยที่ต่างชาติรู้จักดี เห็นไหมคะว่าวัฒนธรรมนะคะ ใช้รอหันแบบมีตัวสะกดนะคะ ต่อไปบรรพชนไทยรักษาแผ่นดินไทยไว้ให้ลูกหลานคำว่าบรรพชนนะคะ เป็นทำไมลูก เป็นแบบมีตัวสะกดนะคะน้ำข้าวเขียนบันทึกประจำวันทุกครั้งเมื่อไปท่องเที่ยว บันทึกคำนี้เป็นแบบบออ่านอบันนะคะ ครูสอนฉันให้ใช้กรรไกรตัดกระดาษเป็นรูปสัตว์ต่างๆ เห็นไหมกรรไกรเป็นรอหันแบบไม่มีตัวสะกดนะคะ กรรมการตัดสินผลการประกวดเขียนเรียงความอย่างยุติธรรม คำว่ากรรมการ เป็นแบบรอหันแบบมีตัวสะกดนะคะ อยู่ในมาตราแม่กม เห็นไหมคะ ยุติธรรมก็มาตราแม่กมเหมือนกันนะคะ อันนี้คือประโยคที่เวลาเรานำคำต่างๆที่เป็นบันบันแล้วก็แบบรอหันเนี่ยมาใส่ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ไปแล้วนะคะวันนี้ในเรื่องของบอะนอบัน แล้วก็บอบันแบบรอหัน แล้วก็คำก็แล้วแต่ที่ใช้รอหันแบบมีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกด ทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจทั้งหมดนะคะ เรามาแยกให้ได้ก่อนว่าคำในภาษาไทยเนี่ยมันจะใช้บันแบบบอะนอบัน หรือใช้แบบบันรอหัน บางทีนักเรียนงงว่าเราจะเขียนบันไดแบบรอหันหรือจะเขียนแบบแบบว่าบอะนอบันดี คือเรากำลังงงอยู่ว่าเราจะเขียนยังไง อย่างคำว่าบรรทัด นักเรียนจะเขียนแบบอย่างคำว่าบรรทัดกับบันทึกอย่างเงี้ย บันแบบบอะนอบันเหมือนกันทั้งคู่เลยไหม นักเรียนยังไม่สามารถแยกได้ ถูกไหมคะ ดังนั้นค่ะวันนี้นะคะ คุณครูจะยังไม่ให้นักเรียนทำลงในแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูจะให้หนูเนี่ยหยิบสมุดขึ้นมาเลย สมุดภาษาไทยนะคะ แล้วเขียนวันที่นะคะ วันที่เท่าไหร่ลูก วันที่เขียนไปเลยว่าเราเรียนวันไหนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนคัดหน้านี้ลงไปเลยนะคะ คำบัน มันจะอ่านว่า มันจะเป็นบทกลอนที่ช่วยให้นักเรียนจำได้ ว่าคำเหล่านี้ใช้บอะนอบัน ถ้านักเรียนท่องจำ มันจะมีวิธีนะคะ ถ้าท่องจำได้ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันก่อนเลยนะคะ แล้วเราจะรู้ว่าเราจะท่องจำได้ยังไง บันดาลลงบันไดบันทึกไว้จำจงดี รื่นเริงบันเทิงมีเสียงบรรลือสนั่นดัง บันโดยบันโหยให้บันเหินไปจากรวงรัง บันทึกถึงความหลัง บันเดินนั่งนอนบันดล เห็นไหมคะ บันกวดเอาลวดรัดบันจวบจัดตกแต่งตน คำบันนั้นฉงนระวังปนกับรอหัน นักเรียนสังเกตนะคะ ในในบทร้อยกรองนี้นะคะ มีคำว่าบันดาล มีคำว่าบันได มีคำว่าบันทึกนะคะ เห็นไหม รื่นเริง แล้วก็มีคำว่าบันเทิง บรรลือ บันโดย บันโหย บันเหิน นะคะ บันทึก แล้วก็อะไร บันเดินนะคะ บันดล บันกวด บันจวบ เนี่ยเห็นไหมลักษณะเนี้ยคำที่อยู่ในบันนี้ จะใช้บอะนอบันทั้งสิ้นนะคะ วิธีการทำนะคะทำยังไงให้เราจำได้ นักเรียนท่องบทร้อยกองนี้ให้ได้นะคะ แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ภายในวันนี้ก็คือไม่เป็นไร วันนี้คือให้คัดอันนี้ลงในสมุดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเปิดเรียนเรามาท่องอันนี้กัน มันมีประโยชน์ยังไงหรอคะครูทำไมหนูต้องท่องจำนะคะ ในข้อสอบนะคะไม่ว่าจะเป็นป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก จะมีในเรื่องของอันนี้อยู่ปะปนอยู่ ดังนั้นนะคะ วิธีการที่นักเรียนจะจำเข้าไปสอบนะคะ ก็คือสมมติว่าเขาถามว่าคำใดเขียนผิด แล้วดันเขียนคำว่าบรรทัดมาเป็นบอะนอบันไอดูง่ายๆเขาบอกให้นักเรียนนักเรียนเขียนคำว่าบันทึก สมมตินะ บันทึก นักเรียนจะมีความสับสนค่ะว่าจะเขียนแบบบอะนอบันหรือจะเขียนแบบรอหันนะคะ ถ้านักเรียนท่องบทนี้ได้บันดาลลงบันไดบันทึกไว้ บันทึกอ๋ออยู่ในบทนี้ แสดงว่าบันทึกนั้นใช้บอะนอบัน เราไม่ต้องไปนั่งจำบรอหันค่ะบรอหันมันมีมากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เพียงแค่เราจำบอคำที่มีบอะนอบันได้ เราก็จะสามารถแยกได้แล้ว ท่องไปค่ะ ถ้าไปเจอคำว่าบรรทัด บรรทัด บันดาลงบันได บันทึกไว้ จำจงดี รื่นเริง บันเทิงมีเสียงบรรลือสนั่นดัง บันโดยบันโหยให้บันเผินไปจากรวงรัง บันทึกถึงความหลัง บันเดินนั่งนอนบันดล บันกวดเอาลวดรัด บันจบจัดจดแต่งตน บรรทัดจะไม่มี เห็นไหมคะ ไม่มีคำว่าบรรทัด แสดงว่าบรรทัดใช้รอหันค่ะ เห็นไหม นี่คือลักษณะหรือนี่คือวิธีการในการทำนะคะ ในการจำแล้วก็แยกได้ และนักเรียนก็จะเขียนหนังสือแบบไม่ผิดเลยนะคะ ในเรื่องของคำว่าบันนี้ เห็นไหมคะ ในสัปดาห์นี้ไม่ต้องเอาอะไรมากมายค่ะ ลอกนะคะ บทกลอนนี้ลงในสมุดนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เด็กๆ ให้ชัดเจนสวยงามนะคะ แล้วอ่านให้ได้ เดี๋ยวเปิดเทอมมาครูวีจะให้ท่องนะคะ ยังไม่จบแค่นี้ นักเรียนเปิดไปในหน้าที่ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบหก เป็นข้อสอบท้ายบทนะคะ เป็นข้อสอบท้ายหน่วยนั่นเอง เปิดไปเลยนะคะ เป็นข้อสอบท้ายหน่วยให้นักเรียนทำมาด้วยกับตัวนักเรียนเอง นำความรู้ที่ครูสอนไปเมื่อกี้นะคะ ในเรื่องของบอนอบัน บรอหัน แล้วก็คำที่ใช้รอหันนะคะ นำมาทำในข้อสอบในหน้า เจ็ดสิบห้า และ เจ็ดสิบหก และถ่ายภาพส่งครูวีแค่สองหน้านี้นะคะ ในหน้านี้เนี่ยเราจะนำมาเป็นคะแนนเก็บด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของคำบันนะคะ ก็ ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าผู้ปกครองหรือว่านักเรียนมีความสงสัยนะคะ ก็สามารถที่จะถ่ายภาพหรือว่าทักเข้ามาสอบถามครูวีได้ในไลน์ส่วนตัวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเนาะ สำหรับวันนี้ค่ะในเรื่องของคำบันแบบบออนอบัน คำบันแบบรอหันนะคะ แล้วก็คำที่มีรอหัน คุณครูก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ